โอเคนะครับ ก็คือเปิดครั้งแรกนะครับ หลอดจะสว่างนะครับ ถ้าระบบมีปัญหานะครับ หลอดจะสว่างตลอดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาซ่อมนะครับ เจ้าตัว Switching Power Supply นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเป็นของจีนนะครับ สามารถปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับ อาการซ่อมยังไม่ได้เช็คดูเลยนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าเสียบปลั๊กแล้วเบรกเกอร์ทิปนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะเกิดจาก MOSFET เสียนะครับ เดี๋ยวมาทำการเช็คอุปกรณ์นะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ เราก็มาเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ ฟิวส์ไหม้นะครับ ฟิวส์ไหม้เราก็จะมาเช็ค MOSFET นะครับ เพราะว่า เฟสช็อตมันเลยทำให้ฟิวส์ AC ไหม้นะครับ อาการเริ่มแรกนะครับของลูกค้านะครับก็คือ สายไฟ DC นะครับช็อตกันนะครับทำให้ สายไฟพวกนี้ไหม้หมดนะครับ แล้ว ลูกค้าก็มาลองใช้อีกนะครับ ใช้ไปสักพักฟิวส์ก็ขาดนะครับ ที่เห็นก็คือ L นะครับ ก็คือโช้คตัวนี้นะครับ ละลายด้วยนะครับ กระแส 20 แอมป์นะครับ ถ้าโช้คไหม้เราก็น่าจะได้พันใหม่นะครับ ขั้นแรกเราก็มาเช็ค MOSFET นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับ ตัวนี้เป็นไดโอด fast นะครับไดโอด ultra fast นะครับ การวัดเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมตั้งก็คือ วัดเป็นสัญลักษณ์รูปไดโอดนะครับ วัดที่ MOSFET นะครับ วัดขา drain กับขาซอสนะครับ ขา drain ขาซอสขึ้นศูนย์นะครับ เหมือนเราเอาสายมิเตอร์ช็อตกันนะครับ ก็คือ MOSFET 2ตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วมาวัดไดโอดนะครับ ซึ่ง output ช็อตกันนะครับ ไม่แน่ไดโอดอาจจะช็อตด้วยนะครับ แต่ถ้าดีก็ไม่ช็อตนะครับ ไดโอดไม่ช็อตนะครับ ก็แสดงว่าที่เห็นก็คือฟิวส์ขาดแล้วก็ MOSFET ช็อตนะครับ อีกตัวก็จะเป็น ตัวต้านทานนะครับ ขา gate ของ MOSFET นะครับ เราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ ตัวต้านทานเรามีค่า 5 โอห์มนะครับ <coughs> ไม่ขาดนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ โช้คนะครับ ลวดน่าจะไหม้นะครับน่าจะได้พันใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ โอเคนะครับโช้คก็เสร็จแล้วนะครับลวดใช้ลวดเดิมนะครับเบอร์ 18 นะครับ วัดจากขนาดลวดเดิมที่เขาพันมาความยาวนะครับก็พันจนหมดลวดแล้วก็ ฟิวส์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน MOSFET กันนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับผมก็ทำการต่อหลอดไส้นะครับอนุกรมไว้นะครับ เพื่อป้องกันถ้าเกิดวงจรเรามีปัญหานะครับหลอดจะเป็นตัว ป้องกันไม่ให้ MOSFET พวกอุปกรณ์เราช็อตนะครับ โอเคนะครับก็คือเปิดครั้งแรกนะครับหลอดจะสว่างนะครับถ้าระบบมีปัญหานะครับหลอดจะสว่างตลอดนะครับ ทีนี้ก็มาลองปรับโวลต์ปรับกระแสดูนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องเราทำงานปกตินะครับที่เราแก้ก็จะมีโช้คนะครับมีเฟสแล้วก็ฟิวส์นะครับ ก็เป็นการซ่อมง่ายๆนะครับ switching ก็การซ่อม
ซ่อมง่าย
switching ของเรานะครับก็มีประมาณนี้นะครับเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนฟิวส์นะครับใช้งานได้เลยนะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับหรือสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ